ครับ สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นการเอามาแชร์การใช้ไอตัว USR TCP 232-304 นะครับ เป็นตัวแปลง RS485 ให้กลายเป็น Ethernet LAN นะครับ ก็คือ ในงานนี้ผมเอามาใช้เป็นตัววัดกระแสกับวัดแรงดัน ไฟ DC นะครับ ซึ่ง ตัวเซ็นเซอร์ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นสำหรับตัวแรงดันจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ใช้เป็น 0 ถึง 300 โวลต์ DC นะครับ Output ที่ออกมาก็เป็น 4 20 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ตัววัดกระแส DC ก็ใช้เป็นตัวเป็นฮอแบบนี้นะครับ ที่เป็นเปิดห่วงได้ที่เป็น clamp คล้องนะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ในย่าน 0 ถึง 1000 แอมป์นะครับ Output เป็น 420 มิลลิแอมป์ ซึ่งตัวเนี้ยเป็น 420 แรงดันก็เป็น 420 ผมก็เลยต้องใช้ตัว WP 308 2A 2 AD AM 8 AI นะครับ เป็นตัวรับ สัญญาณ 0 ถึง 20 มิลลิแอมป์ 8 Channel นะครับ แล้วก็จะแปลงออกมาเป็น RS485 อันนี้นะครับก็จะเป็น 8 Channel range ก็คือ 0 ถึง 20 มิลลิแอมป์ ที่ผมเลือกตัวที่เป็น 0 ถึง 20 มิลลิแอมป์เพราะว่า เซนเซอร์ผมเลือกเป็น 420 ทั้ง 2 ตัวก็เนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่าสายเซนเซอร์ขาดนะครับ เราจะสามารถเช็คได้ ถ้าเกิดว่าเลือกไอ้ตัวเนี้ยที่เป็น 420 เลยมันจะไม่ได้นะครับ ก็คือผมกลัวว่า 4 มิลลิแอมป์มันจะออกมาเป็น 0 แล้วก็ 20 มิลลิแอมป์ออกเป็น 4,095 นะครับ ตัวนี้ความละเอียด 12 บิตนะครับ ก็คือ 0 ถึง 4,095 นะครับ ส่วนวิธีใช้นะครับ ถ้าในเว็บของ ETT นะครับ ก็จะมีคู่มือภาษาไทยให้ดูนะครับ โอเค อันนี้เป็นวิธีการต่อนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่ผมสนใจก็คือ ตำแหน่ง register นะครับ ว่าผมต้องไปอ่านที่ register ไหน จะอ่านค่าเซนเซอร์ผ่าน holding register ตำแหน่ง 0 0x 00 0x 07 ก็คือตำแหน่งที่ 0 ถึง 7 นะครับ ก็คือ 8 ค่า ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่เขาใช้โปรแกรม Modbus Poll ในการอ่านนะครับ แล้วก็ address นะครับ สิ่งที่สนใจอย่าง แต่ทีเนี้ยโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่ตอนนี้ คือผมอยากอ่านค่าผ่าน LAN นะครับ โดยใช้ สาย LAN ผมก็เลยต้องซื้อตัว USR 232 ไอ TCP 232 นะครับ มาใช้ก็คือตัวนี้ ส่วนวิธีการ config นะครับ config ก็ตามตัวแปลงสัญญาณ 420 นะครับ ให้เป็น RS485 นะครับ ตัวนี้ ค่าที่เป็นค่า default นะครับ ตัวนี้จะเป็น baud rate อยู่ที่ 9,600 Data ก็ 8 บิตนะครับ parity bit ก็คือ none แล้วก็1 stop bit นะครับ ผมก็ทำการ config ตัวนี้เป็น 9,600 8 บิต parity none แล้วก็ stop bit 1 นะครับ แล้วก็ IP ตัวนี้ผมใช้โหมดเป็น TCP server นะครับจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นตัว HF จำไม่ได้ 221 หรือเปล่าเลย เราจะสามารถแปลง Modbus ที่เป็น RS485 เป็น Modbus TCP ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับการแปลงสัญญาณ serial ไปหา serial ที่เป็น RS485 นะครับ เพราะฉะนั้นโปรโตคอลคำสั่งอะเราจะไม่ได้ใช้เป็น Modbus TCP ผมก็เลยต้องเขียนโค้ดนิดนึงนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูโปรเจกต์ที่เอาCT ตัววัดแรงดัน แล้วก็ตัวแปลงสัญญาณ 420 แล้วก็ตัวแปลง RS485 เป็น Ethernet LAN นะครับมาใช้งานลองดูเป็นตัวอย่างเป็นเหมือนเป็นรีวิวแล้วกันนะว่าเออใช้งานก็ประมาณนี้ นี่เป็นงานที่ผมได้ลองทำอยู่ในตอนนี้นะครับโอเคอันนี้เป็นวัดแรงดันและก็กระแสนะครับ IP ของตัวอุปกรณ์เมื่อกี้นะครับ ก็คือ 192.168.0.7 นะครับ เราทำการเช็คในการเดี๋ยวลอง ping ดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น LAN นะครับ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อยู่ในวงเดียวกัน แล้วก็ผมใช้ Wi-Fi ด้วย มันก็เลยมี IP โผล่มา 2 ที่ ตรงนี้จะเป็น Ethernet Adapter ตัวนี้จะเป็น Wireless LAN นะครับ เป็น Wi-Fi ตอนนี้คือ IP ผม เสร็จแล้วผมจะ ping ไปที่ 1921 อันนี้คือ ping เจอ แต่จริงๆก็ดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้ที่หน้าไอ้ Data ของตัวอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้เปิดอยู่ เสร็จแล้วผมลอง Connect อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมลองทำอยู่นะครับ ตอนนี้ผมลอง จ่ายแรงดันอยู่ที่ 0 โวลต์ ผมมีอุปกรณ์ ในการทดลองจ่ายแรงดันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ตัวนี้ผมจ่ายแรงดันอยู่ที่ 0 โวลต์ นี้ผมจะลองปรับแรงดันขึ้น อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความแม่นยำนะครับ ปรับไปที่ 2 โวลต์นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าจอขึ้นอยู่ที่ประมาณ 2.1 6 6.1 นะครับ 8 8.2 อันนี้ 10 10.2 อันนี้ 12 ได้ 12.1 คืออุปกรณ์ตัว test ของผมนะปรับได้สูงสุดแค่ 12 โวลต์อ่ะอ๋อขอโทษ พอดีภาพมัน ค้างไปแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ก็คือ เมื่อกี้ภาพมันค้างไปไม่ได้สังเกต อย่างตอนนี้ผมปรับที่ 12 นะครับ โวลต์ที่โชว์ตรงนี้ก็คือ 12.1 เดี๋ยวผมปรับลดลงมาอันนี้มันปรับได้สูงสุดแค่ 12 นะครับ ปรับมาที่ 9 ตัวนี้ก็โชว์ 9.1 อันนี้ปรับมาที่ 7 ก็ 7.1 อันนี้แรงสูงสุดของแรงดันก็คือ 300 โวลต์นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ผม test อ่ะทำได้แค่ 12 โวลต์สูงสุด โอเค เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเป็น สัญญาณ 420 จำลองการจ่ายกระแสนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับสาย ตัว test ตัวนี้สักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง ผม ทำการย้ายสายเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลอง test จ่ายกระแส 420 นะครับ ตอนนี้ผมจ่ายที่ 0 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้มันขึ้น low signal นะครับ ก็คือ จริงๆมันถ้าเกิดว่าสัญญาณขาดไปเลยมันก็จะเป็น no signal นะครับ ส่วนโวลต์ผมไปต่อเข้าที่แหล่งจ่าย 24 โวลต์ไว้ เดี๋ยวเราจะมาลองจ่ายกระแส 420 จะจ่ายไปที่ 4 มิลลิแอมก่อน โอเค 4 มิลลิแอมก็จะเห็นว่ากระแสก็จะขึ้นประมาณ 0 แอมป์นะครับ แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยแรงมันเป็น 0 ถึง 1,000 แอมป์ พอกระแสขยับนิดเดียวครับ มันก็จะเกิด error ได้เยอะนะครับ แล้วเราก็ลองจ่ายกระแสเพิ่มขึ้น 6 มิลลิแอมป์ แปลงเป็นกระแสก็ได้ประมาณ 125 แอมป์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองที่ 12 มิลลิแอมป์จะเป็นครึ่งหนึ่งของ 1,000 นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะโชว์ที่ประมาณ 500 แอมป์นะครับ เราไปที่ 20 มิลลิแอมป์ ก็จะโชว์ประมาณ 1,000 แอมป์นะครับ อันนี้ โอเค นี่เป็นตัวอย่างของการใช้งานนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ Modbus TCP ไม่ได้ครับ ต้องอ่านเป็น serial ธรรมดา จะใช้ถ้าจะใช้ก็ใช้เป็น ถ้าเกิดว่าไปเขียน command เองต้องเขียน command ที่เป็น Modbus RTU ส่งผ่านไปครับ ส่งผ่านไปที่เซิร์ฟเวอร์ อันนี้เป็นที่ผมทำนะครับ ก็คือตัว ดูกราฟนะครับ ดูกราฟแต่ละช่วงเวลา แล้วก็สามารถ บันทึกได้ บันทึก กราฟตัวนี้นะครับ ให้เป็นรูปภาพ บันทึกไฟล์ภาพของกราฟได้ ลองไปเปิด แล้วก็เซฟเป็น PDF ก็ได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างการใช้งาน ที่ผมได้ลองทำดูนะครับ จะลองไปเปิดดู เอาเมื่อกี้ ก็เป็นกราฟตัวนี้ สำหรับใช้งานต่อไปหรือว่าบันทึก record นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็คือทำไว้เผื่อแบบ ลืมตัวเองลืมด้วยว่ามันตั้งค่ายังไงเพราะแบบขี้ลืมมากเลย โอเคครับถ้าคลิปนี้ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นการเอามาแชร์กันเฉยๆนะครับ ครับ ผมก็ ต้องขอตัว ไปก่อน สวัสดีครับ